โพสต์สุดท้ายแม่แอ๊ดโฉมฉายชาวเน็ตแห่แสดงความอาลัยล้นหลาม โฉมฉาย ฉัตรวิไลได้เสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงอีกครั้ง โดยแม่แอ๊ดนั้นได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า หกสิบ ปี ได้มีการเสียชีวิตลงด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปีโดยได้มีการตรวจสอบใน ไอ จี ส่วนตัวของแม่แอ๊ดนั้นได้มีการโพสต์ข้อความครั้งสุดท้ายเอาไว้เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมปี หกหก โดยได้มีการระบุไว้ว่า สีความรักสมหวัง สีทอง สีเทา สีมุก สีควันบุหรี่ สีการงานก้าวหน้า สีส้ม สีน้ำผึ้ง สีหมากสุก สีที่ใช้แล้วร่ำรวย สีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีที่ใช้แล้วกินแห้ว สีชมพู สีบานเย็น เลขนี้สีเฮง หนึ่งสี่เจ็ดดวงโดดเด่น คนเกิดปีขาล คุณเป็นคนมีความสามารถ แม้ว่าจะมีเรื่องเข้ามาให้ และในภาพของแม่แอสที่ได้มีการโพสต์ใน ไอ จี ก็ได้มีเหล่า เอฟ ซี เข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย ตัวอย่างเช่น ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ขอให้แม่แอ๊ดไปสู่สุคตินะคะ แม่พร้อมในเคหาสีแดงและแม่น้อยในบ้านนี้มีรัก จะอยู่ในใจตลอดไปค่ะ กราบลาแม่แอ๊ดค่ะกราบลานะคะคุณย่า ขอบคุณที่สร้างผลงานที่ดีให้หนูชม ขอบคุณจริงๆ หลับให้สบายนะคะ ติดตามละครทุกเรื่องค่ะ ซึ่งทางเราก็ขอให้แม่แอ๊ดโฉมฉายนั้น พักผ่อนอย่างสงบหลับให้สบาย ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ ทางทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและเข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ